ถ้าพูดถึงประเพณีที่มีความสำคัญและมีความยิ่งใหญ่และเป็นหนึ่งเดียวในโลกนั้น ก็คงจะนึกถึงประเพณีที่เรียกว่าโยนบัวหรือประเพณีรับบัวของวัดหลวงพ่อโตบางพลีใหญ่ใน ซึ่งเป็นหนึ่งเดียวในโลกที่มีการจัดขึ้นปีละครั้ง โดยจะมีการจัดขึ้นในข้างขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือน สิบเอ็ด ของทุกๆปี โดยในแต่ละปีก็จะมีประชาชนทั้งในพื้นที่และนอกพื้นที่ และประชาชนที่ได้ทราบข่าว ก็เดินทางกันเข้ามาร่วมงานกันอย่างแน่นหนาเป็นอย่างมาก ส่วนพิธีแห่องค์หลวงพ่อโตนั้น โดยทางวัดจะนำองค์หลวงพ่อโตจำลองลงใส่เรือชนมาศแล้วก็ล่องลอยไปตามคลองสำโรง เพื่อที่จะให้ประชาชนได้โยนดอกบัวเป็นการถวายเป็นพุทธบูชาต่อองค์หลวงพ่อโต ซึ่งการโยนดอกบัวถวายเป็นพุทธบูชานั้น นับว่าเป็นประเพณีสืบกันมาตั้งแต่โบราณ และภายในงานก็ยังมีการจัดเรือประกวด ขบวนเรือความสวยงาม ตำบลละหนึ่งลำ ส่วนบรรยากาศภายในงานนั้น เดี๋ยวเชิญไปรับชมกับจ่าชายได้เลยครับสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน วันนี้ก็พบกับจ่าชายอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่วัดหลวงพ่อโตบางพลีใหญ่ใน อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ สำหรับวันนี้ผมก็พาท่านผู้ชมมาชมประเพณีรับบัว ซึ่งเป็นประเพณีหนึ่งเดียวในโลกที่มีการถวายดอกบัวเป็นพุทธบูชาด้วยวิธีการโยน อ่า เขาจะโยนถวายเป็นพุทธบูชาต่อหลวงพ่อโตเอาวันนี้จ่าชายก็เลยลองมารับชมดูว่า เอ๊ะ เขาทำกันยังไง จ่าชายก็เลยสงสัยว่ามันจะเป็นยังไง บรรยากาศเป็นยังไงก็เลยพามาชมกันเลย ที่เห็นนี่ก็เป็นเรือชาวบ้านครับ เขามาจอดรอเวลาขบวนเรือหลวงพ่อโตผ่าน เขาก็จะไปขึ้นบนเรือแล้วก็จะได้โยนดอกบัวไว้ใกล้ๆ พวกชาวบ้านเขาก็เอาเรือมาจอดรอเลย บางคนเขาก็เอาเรือไปเทสความเร็วอะ บางคนเขาก็ อ่า ขี่แบบแรงนะ ขี่แบบ โอ้โห ขี่หูดับตับไหม้นะ ภาษาชาวบ้านเรา อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศที่คลองสำโรงครับ ขณะนี้ก็เวลา เจ็ดโมงครึ่ง อ่า ซึ่งขบวนหลวงพ่อโตก็จะ เริ่มเคลื่อนประมาณแปดโมง ก็เคลื่อนมาจาก อ่า ฝั่งนู้นนะฝั่งเคหะฝั่งอะไรนั่นแหละ อันนี้ก็ ประชาชนเขาก็มาถ่ายรูปกัน คนมาเยอะครับวันนี้ มาเยอะจนมีคนเป็นลมครับ คนแน่นหนากันเกิน ก็มีคนเป็นลมอยู่ทางซ้ายมืออยู่ข้างหน้านี่ ก็มีการปฐมพยาบาล ผมก็ผ่านมาพอดี นี่ครับประชาชนเขาก็พากัน ถือดอกบัวมาคนละกำคนละกำ ดอกบัวก็มีขายนะครับด้านหน้า ยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบ บาทก็ว่ากันไป เนี่ยประชาชนก็แน่นหนากันมากครับบรรยากาศภายใน อ่า ริมคลองเนี่ยโอ้โห ผมจะเข้าไปก็เข้าไปไม่ได้เลย ครีเอเตอร์ก็เยอะแยะไปหมดเลย ครีเอเตอร์ คนเยอะมาก คนแน่นหนากันมาก ใครที่มาช้าเนี่ยเข้าไปข้างในไม่ได้เลย จะ เข้าไปถ่ายภาพ จะเข้าไปเก็บภาพก็เข้ายากครับ ต้องหา ต้องหาที่เข้าให้ได้ครับ วันนี้ผมก็เดินหาที่เข้าก่อน หาจุดที่คน ไปไม่ถึง จุดที่คนไม่ ไม่ ไม่เข้ากัน อันนี้พาเดินมาชมบรรยากาศก่อนว่าคนเยอะหรือเปล่า อันนี้คนเยอะมากวันนี้ ก็ต่างคนต่างทราบข่าวก็พากันมารอ บางคนก็มาตั้งแต่
พ่อโตด้วยเมื่อวันที่ยี่สิบ
ตีห้า บางคนก็มาตั้งแต่เช้า
ตุลาคมที่ผ่านมานะ
บรรยากาศในงานคนเยอะมากเลยเข้าแทบจะไม่ได้เลยครับ
เพราะว่าอาราธนาพระเกจิดังๆมานั่งอธิษฐานจิตลงวัตถุมงคล แม้จะเป็นปฏิทิน ได้เก้าขอดยอดมงคลบนคาถาย่ายสายสิญจน์ที่ผูกข้อมือนี่แหละ
คนเยอะมากเข้าแทบจะไม่ได้เลยบรรยากาศในงาน
นะเออ
ขณะนี้ผมกำลัง เดินหาที่เข้าครับ เดินไปทางไหนก็ไม่ว่างสักที่เลย ก็เลยเดินเลาะไปเรื่อยเปื่อย พาชมบรรยากาศไปเรื่อย เดี๋ยวมันต้องมีที่ว่างสักที่แหละครับ เดี๋ยวเดินไปตรง ทางข้างหน้าไป เดินไปก่อน ต้องมีที่ว่างสำหรับเราจนได้แหละ พอมาถึงมันก็เจ็ดโมงโมงครึ่งแล้วมันก็เลยแบบ สายแล้ว ส่วนใหญ่คนในพื้นที่เขาก็มารอตั้งแต่เช้ากันแล้วครับ เนี่ยบางคนก็มาซุกอยู่ตามกอกล้วย ผมเดินตรงไปอีกสักหน่อยเผื่อมีที่เข้า นี่ไงได้แล้ว ตรงนี้คนไม่เยอะอ่าเดี๋ยวจะยืนรอตรงนี้แหละ จนกว่าขบวนเรือจะมาพอดีแหละ ได้ตรงนี้ก็ยังดีกว่าไม่มีที่ได้ครับ ครับพอยืนไปสักพักก็เริ่มมีผู้ร่วมอุดมการณ์เข้ามาเยอะแยะมากเลยทางขวามือ เมื่อกี้ยังไม่มีเท่าไหร่ พอผ่านไปสักพักโอ้โหคนมาเต็มเลยถ้าใครออกจากที่ก็เสียที่แล้วครับช่วงนี้ ขณะนี้ก็แปดโมงสิบนาทีกว่าๆแล้ว เดี๋ยวอีกสักพักขบวนเรือก็คาดว่าน่าจะมาแล้ว ดูครับแต่ละคนก็รอแบบใจจดจ่อกันเลย นี่ขบวนเรือก็มาแล้วครับ นี่ก่อนที่เขาจะโยนเขาก็อธิษฐานก่อนเอามาอธิษฐานเสร็จแล้วเขาก็พากันโยนไป ที่เห็นลอยอยู่นั่นก็มีแต่ดอกบัวนะครับ ไม่ใช่ขวดน้ำนะครับ มีแต่ดอกบัวทั้งนั้นเลย ผมว่ามันไกลไปเดี๋ยวผมจะ เดินไปลัดรออีกจุดหนึ่งดีกว่า จุดนี้ไกลไปหน่อย โยนไม่ถึงแน่ ถ้าโยนก็น่าจะโดนคนที่ อยู่บนเรือแน่เลย นี่ผู้คนเขาก็โยนกันสนุกสนานกันใหญ่เลยครับ โอ้ดอกบัวแบบ เป็นพันดอกนะลอยข้ามมาจากฝั่งนู้นบ้างฝั่งนี้มั่ง ในเรือก็จะมีคล้ายๆ เขาจะแต่งตัวคล้ายๆเทวดาเลยครับที่เป็นองครักษ์ อ่าเป็นคล้ายๆเทวดาผู้ ประจำองค์หลวงพ่อโตอย่างนี้เขาก็จำลองสถานการณ์มา องค์หลวงพ่อโตก็จะอยู่ มองไม่เห็นครับอยู่ไกลครับนะครับดอกบัวก็เต็ม เลยอันนี้ก็เป็นรอบแรกนะครับรอบแรกนี้จะประมาณแปดโมงครึ่ง อ่าไปถึง หน้าอำเภอก็น่าจะประมาณ เดี๋ยวรอบที่สองเขาจะขากลับครับอันนี้ขาไป เดี๋ยวใครที่โยนไม่ทันก็รอขากลับ ประมาณสิบโมงเช้า ขากลับก็มารอโยนเอาเลย โยนใกล้ๆเอา ไม่ต้องโยนไกล เดี๋ยวเสร็จจากนี้เดี๋ยวผมจะพาไปชมบรรยากาศภายในวัดครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ครับอันนี้ผู้คนเขาก็มาเดินหาของกินกันครับ อาพอโยน บัวเสร็จแล้วก็ พากันมาหาของกินก็มีของกินขายเยอะครับ มีทั้งขนมมีทั้งอาหารบ้านๆก็มี มีหลายอย่าง นี่ ของกินเยอะครับ มียำมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลย อยากกินอะไรก็เข้ามาเลือกซื้อเลือกกินกันได้ มีไข่ปลาหมึกก็มี มีหลายอย่างครับ เข้ามานี่ไม่ต้องกลัวอด ไม่ต้องกลัวอะไรครับ ของฝากก็มี เยอะแยะไปหมด เอาเดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาไว้พบเจอกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้า จะพาไปชมอะไรนั้น เดี๋ยว เดี๋ยวมีให้ชมเรื่อยๆครับ เดี๋ยววันนี้จ่าชายก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ